ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือแอดไลน์ ID @hmq0599T อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
หลวงพ่อแกวัดส้มเสี้ยว หรือพระครูนิยุตธรรมศาสตร์ ชาติภูมิ นามเดิมชื่อ แก นามสกุล สุวรรณกิจ โยมบิดาชื่อ นิ่ม โยมมารดาชื่อ จาด ถือกำเนิดวันเสาร์แรม8ค่ำเดือนยี่ ตรงกับวันที่ 25 มกราคม ปีพุทธศักราช 2442 ณ บ้านโพชัย ตำบลหัวไผ่ อำเภอเมืองสิงห์บุรี จังหวัดสิงห์บุรี มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน 4 คน การศึกษาเบื้องต้น เมื่อปฐมวัยอายุได้ 11 ปีเศษ เรียนหนังสือภาษาขอมโบราณ ณ วัดธรรมสังเวช ตำบลหัวไผ่ อำเภอเมือง จังหวัดสิงห์บุรี จนสามารถอ่านออกเขียนได้ ครั้นอายุได้ 12 ปี ได้เข้าเรียนภาษาไทยที่วัดเดียวกัน จนสำเร็จชั้นป.3 เมื่ออายุ 15 ปี ต่อจากนั้นก็ช่วยบิดามารดาประกอบอาชีพกสิกรรม เท่าที่เด็กในวัยนั้นจะสามารถทำได้ จนบรรลุนิติภาวะอายุได้ 20 ปี ตรงกับปีพุทธศักราช 2462 จึงได้เข้าคัดเลือกทหาร แต่ปรากฏว่าผ่านการคัดเลือก อุปสมบทหลังจากผ่านคัดเลือกทหารได้ 1 ปี ต่อมาปีพุทธศักราช 2463 อายุได้ 21 ปี จึงได้เข้าอุปสมบทเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2463 ณ พัทธสีมา วัดโพชัย จังหวัดสิงห์บุรี โดยมีพระเกศรีวิกรม วัดสังฆราชาวาส จังหวัดสิงห์บุรี เป็นพระอุปัชฌาย์ พระวินัยธรรมกิ่งสุวรรณ วัดโพชัย เป็นพระกรรมวาจาจารย์ เมื่ออุปสมบทแล้วได้จำพรรษาอยู่ณวัดโพชัยนั่นเอง ปีพุทธศักราช 2463 สอบได้นักธรรมชั้นตรี สำนักวัดโพชัย ปีพุทธศักราช 2466 สอบได้นักธรรมชั้นโท สำนักวัดมหาธาตุ กรุงเทพ ปีพุทธศักราช 2474 สอบได้ปท.5 สำนักวัดมหาธาตุ กรุงเทพ การศึกษาพิเศษได้ศึกษาวิชานวกรรมจากกระบวนการช่างสิบหมู่ จนมีความรู้ด้านการออกแบบก่อสร้างได้ หน้าที่การปกครอง ปีพุทธศักราช 2490 เป็นเจ้าวาดวัดบางแก้ว อำเภอบรรพตพิสัย จนถึงปีพุทธศักราช 2498 จึงได้รับคำสั่งให้ย้ายไปเป็นเจ้าวาดวัดส้มเสี้ยว อำเภอบรรพตพิสัย ปีพุทธศักราช 2491 เป็นเจ้าคณะตำบลบางแก้ว ปีพุทธศักราช 2498 เป็นเจ้าวาดวัดส้มเสี้ยว เป็นเจ้าคณะอำเภอบรรพตพิสัย ด้านปฏิบัติธรรม เป็นพระสุปฏิบัติของครูนิยุตธรรมสาร ได้มาแต่สมัยบวชใหม่ ดังปรากฏรายละเอียดที่นาวาโททันนบผิวเผือกเล่าไว้ในเรื่องหลวงพ่อของเรา และเพราะความเป็นพระนักปฏิบัตินี้เองทำให้ท่านได้รับความยกย่องนับถือจากพระเถรานุเถระ ทั้งที่เป็นเจ้าคณะ คณะลูกศิษย์ ภิกษุสามเณรและประชาชนทั่วไป ความเป็นพระปฏิบัติในส่วนสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐานนี้เอง บรรดาศิษยานุศิษย์จึงได้หล่อรูปเหมือนของท่านไว้สักการะบูชา รูปเหมือนขนาดเท่าองค์จริง ที่ประดิษฐานในวิหาร ชื่อนิยุตธรรมศาสตร์ 5 แห่งดังนี้ แห่งที่ 1 วัดบางแก้ว แห่งที่ 2 วัดส้มเสี้ยว แห่งที่ 3 วัดธรรมรักขิตาราม แห่งที่ 4 วัดสันติวราราม แห่งที่ 5 วัดโพชัย ลำดับสมณศักดิ์ ปีพุทธศักราช 2510 ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นเอก ปีพุทธศักราช 2515 ได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์เป็นพระครูสัญญาบัตรชั้นพิเศษ บั้นปลายชีวิตในระยะหลังนี้ หลวงพ่อแกเริ่มอาพาธด้วยโรคปอดอักเสบ แพทย์ถวายการรักษา และถวายคำแนะนำว่าควรหยุดพักงานและพักผ่อนให้มาก แต่ท่านก็ได้หาหยุดไม่ ยิ่งเร่งดำเนินการในสิ่งที่ยังคงค้างอยู่จนแล้วเสร็จทันตา และเคยปรารภกับศิษย์ผู้ใกล้ชิดว่า เวลายิ่งเหลือน้อย ต้องทำให้มาก งานอย่างหนึ่งที่ท่านใส่ใจมากตลอดก็คือ การตั้งสำนักเรียนภาษาบาลีที่วัดส้มเสี้ยว ท่านได้พยายามจัดหาทุนเพื่อตั้งเป็นมูลนิธินักเรียนบาลี จนได้เงินประมาณ1 ล้านบาท เมื่อมีทุนแล้ว ท่านก็ดำเนินการสร้าง หอประชุมสงฆ์นิยุตธรรมศาสตร์ เพื่อให้เป็นทั้งหอประชุมสงฆ์ประจำอำเภอ และเป็นโรงเรียนภาษาบาลีด้วย ต้นเดือนมกราปีพุทธศักราช 2528 พระครูนิยุตธรรมศาสตร์ได้เข้าเรียนปรึกษาต่อพระเทพเวที เรื่องกำหนดฉลองหอประชุมและเปิดโรงเรียนบาลี และได้ตกลงกันว่ากำหนดการฉลองเดือนมิถุนายนศกนี้ เห็นว่าท่านคงรู้สึกดีใจปลื้มใจ มีอาการยิ้มแย้มแจ่มใส ได้ลงมาปรึกษาเจ้าคณะภาค 4 ถึง2ครั้ง2คราว ในต้นเดือนมกราคมศกเดียวกัน แต่ว่าความมุ่งหวังตั้งใจของท่านหาสำเร็จลงไม่ เพราะพอถึงวันที่ 20 มกราคม ปีพุทธศักราช 2528 เวลา 21:21 น.ท่านก็มรณภาพลงด้วยอาการอันสงบ ณ โรงพยาบาลเพชรบุรีตัดใหม่ ด้วยโรคปอดอักเสบ สิริอายุได้ 85 ปี 360 วัน หลวงพ่อแกได้มีหนังสือเรื่องงานศพของท่านไว้2ข้อคือ 1. ให้ตั้งศพบำเพ็ญกุศลและฌาปนกิจที่วัดโพชัยจังหวัดสิงห์บุรี 2. การจัดงานศพทั้งหมดให้อยู่ในดุลพินิจของท่านเจ้าคุณพระเทพเวทีเจ้าคณะภาค 4 วัดสุทัศน์เทพวนาราม
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่